สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ อ่ะ กะคลิปนี้มาพาเบิ่งน้องๆหลังบ้านก่อนครับ ก่อนที่เฮาสิ เตรียมตัวกันไปรับ ใบประกาศ อยู่ที่ม.ราชภัฏเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะกะ คือตกลงเวลากันแล้วกะอยู่ที่ ช่วงเพิ่นซ้อมรับปริญญาแล้วเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ ก็มีหลายคนทักมาถามครับว่าน้อง บ่ไปรับใบประกาศบ่เห็นคือบ่เห็นน้อง คือบ่เห็นไอ้ ทางม.ราชภัฏเพิ่นไลฟ์สดนะครับพี่น้องเพิ่นไลฟ์สดซ้อมรับ ปริญญาเนาะ คือบ่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นนะ คือน้องยังบ่ทันได้ไปครับพี่น้องน้องกำลังสิเตรียมตัวเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้ ก็เพิ่นได้ซ้อม รำ กับครูต่ำครับใน ชุดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง FC รอ ติดตามครับ แล้วก็มีหลายคนทักมาสอบถามว่า คือบ่เห็นน้องใส่ชุด ไอ้ ที่พี่ออมแอมตัดให้ชุดผ้าไหมสีแดงนะครับ ก็รอชมครับพี่น้องมื้อนี้น้องสิใส่ให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิสวยงามขนาดใด เพราะว่าตอนนี้เอาชุดไปแก้อยู่ครับ มัน ค่อนข้างสิใหญ่เนาะครับเนาะชุดที่ตัดมาให้มันค่อนข้างสิใหญ่ น้องก็ได้นำชุดไปแก้ แล้วก็สินำมาใส่เพื่อที่สิไปงานนี้ครับพี่น้อง คนที่แต่งหน้าให้น้องก็คือช่างแองจี้ของเรานี่เองสิได้แต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋ง ไปรับ ใบประกาศเนาะครับเนาะเพราะว่าทางม.ราชภัฏเพิ่นได้มอบให้น้อง ก็ได้ประสานงานกันเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่หลายคน สอบถามมาหลายครับว่าน้องสิไปรับมื้อใดน้องสิไปรับมื้อใดเนาะครับเนาะก็หลังจากที่ บ่าวโทนได้ประสานงานให้กับ ทางน้องอุ๋งอิ๋งกับทาง ไอ้ท่านด็อกเตอร์อาสนะเนาะครับเนาะก็ได้เลื่อนเพิ่นก็เกรงใจอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า ทางเพิ่นก็มีกิจกรรมซ้อมรับปริญญาเนาะส่วนทางเฮาก็ คือว่าล่ะพี่น้อง น้องเป็น ไอ้ นักร้อง ศิลปินที่ทำงานกลางคืนเป็นหลักเนาะครับเนาะ น้องก็สิช่วงกลางคืนก็สิมีกิจกรรม แล้วก็ ยามกลางเว็นน้องก็สิพักผ่อนนะครับเทื่อน้องสิตื่นกับเที่ยงครับ เทื่อน้องสิตื่นกับเที่ยงแล้วก็ตื่นขึ้นมาเทื่อสิมากินข้าวอาบน้ำเทื่อสิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ บ่ายพอดีตอนบ่ายมื้อนี้ครูต่ำก็ได้มาซ้อม ร้อง ไอ้ โชว์ ที่บ่าวโทนว่านั่นแหละครับ ก็เลยต้องได้เลื่อนทางราชภัฏเพิ่นออกไปครับ ซึ่งก็ ต้องเกรงใจเพิ่นคือกันครับพี่น้องแต่ว่ามันเวลามันบ่ตรงกันเนาะ สรุปแล้วผลสุดท้ายก็คือต้องไปในช่วงที่เพิ่นซ้อมรับปริญญาแล้วครับ เฮาก็สิไปช่วงนั้นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าสิเวลาเช้าน้องก็บ่ตื่น เวลาบ่ายเพิ่นก็ติดซ้อมรับปริญญาเนาะครับเนาะ เฮาก็เลยต้องหาเวลาที่มันสามารถที่สิไปแล้วสะดวกทั้งสองฝ่ายนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันสิได้บ่แบบจั่งใดล่ะ คือผู้หนึ่งพร้อมแต่อีกผู้หนึ่งบ่พร้อมนะครับพี่น้อง มันบ่ลงตัวกัน เอาเวลาที่สะดวกที่สุด กะคือสิได้เนาะครับ เพราะว่าน้องบ่ได้แบบจั่งใดล่ะ คือทางมหาลัยเพิ่นก็อยากสิจัดพิธีมอบให้น้อง แต่ทางน้องแบบคือเฮาก็บ่ฮู้ว่าน้องสิพักได้หยุดจักมื้อเนาะครับเนาะ แล้วก็ช่วงมื้ออื่นมื้อฮื้อน้องสิได้ไปทางใดแหน่ ไปธุระทางใดอีกจั่งซี้นะครับ มันคือมื้อนี้มันก็โอเคครับ เฮาสามารถที่สิว่างมื้อนี้ ก็เลยประสานเวลากันเนาะครับ สิไปรับใบประกาศกันมื้อนี้เนาะครับเนาะ อ่ะ ก็รอติดตามครับ เดี๋ยวก็สิมีช่องหลายๆ ช่องถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งครับ หรือว่าอาจสิมีไลฟ์สดให้เบิ่งอีกครับ รอติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยให้กำลังใจ ให้คำสนใจ และก็รอติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ เนาะครับพี่น้อง นี่ ฮ้อนหลายครับพี่น้องมื้อนี้ ฮู้เลยว่าอากาศบ้านเฮามันฮ้อนขนาดใดนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็ได้พยากรณ์อากาศมาเนาะครับเนาะ ว่าอำเภอเมืองศรีสะเกษนี่สิมีฝน 80% ครับพี่น้อง พอดีว่าบ้านหนองคูเนี่ยอยู่ในพื้นที่ 20% ครับ ก็เลยบ่ได้พ้อฝนครับ อีก 80% บ่ฮู้ว่าไปตกอยู่ไสครับ ของอำเภอเมือง กรมอุตุนิยมวิทยาครับ กิน กินละ กิน กินแซ่บ กินนัว กินเข้าไป กินให้มันอ้วนมันพี ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังคิดวางแผนกันสิเฮ็ดไอ้ติดสปริงเกอร์บนหลังคาครับ แต่ว่าถ้าแม่นติดสปริงเกอร์บนหลังคา มันก็สิน้ำไหลหน้าบ้านเนาะ มันก็สิเจิดหน้าบ้าน ก็เลยว่าต้องเฮ็ดฮังรินก่อนครับ เฮ็ดไอ้รางน้ำรองน้ำฝนน่ะนะครับ ถ้าแม่นติดรางน้ำรองน้ำฝนแล้ว เราก็สามารถที่สิเปิดสปริงเกอร์ใส่หลังคาได้นะครับ ให้มันไหลลงบ่อปลาไปเลยนะ นี่ครับ ฮ้อนครับพี่น้องฮ้อนหลายฮ้อนจนบ่ฮู้สิอยู่หม้องใดว่าซั่นเถาะ แต่ว่าหลังบ้านเนี่ย ฮ่มม่วงนี่เย็นที่สุดเลยเด้พี่น้องกับบนบ้านใหญ่ อยู่ฮ่มม่วงกับอยู่บนบ้านใหญ่นี่เย็นที่สุดแล้วครับ นี่ตอนนี้มีลมมาแล้วครับพัดวีวีมาแล้ว ครับ เบิ่งเพิ่นหยำ กินเป็นตาแซ่บ เบิ่งโอ้ยโอ้ย ยำก้านหญ้าต้นหญ้านะครับ ทองท่านนี่สิกินแต่ใบหญ้าครับแต่ว่าทองแท้นี่ยำแต่ต้นหญ้าครับไอ้บักใหญ่ๆแข็งๆนั่นล่ะ เมียนมันเข้าไป เอื้อเอื้อเอื้อนั่นละเอื้อยำไปยำมาก็ขาดได้บัดนี้ขาดปุ๊ดลงแล้วก็ยำ กินไปแต่แซ่บครับ อ่ะฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวรถตู้นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านครับฝากช่องไม้ประวันครับพี่น้องประวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นช่องใหม่เนาะครับพี่น้อง ป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าวันในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สิเป็นเรื่องเล่าวอีหยังรอติดตามเลยครับ สวัสดีครับ กะนี่แหละพี่น้อง แดดเบิ่งแดดครับ ปาดปวดปัดปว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 ด